ครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภสุขคน ครับ เอ่อหลังจากที่ได้จับแต้มนะครับ แต้มรวมสองตัวบนหลักสิบบน หลักสิบบนเขาเอ่อคิดว่าน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ มานี่นะครับมาดูหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนแบบคู่คี่นะครับ แต่ว่ากสิเอาหลักสิบ มาให้เบิ้งพร้อมนะครับหลักสิบกับหลักหน่วย นะมาเปรียบเทียบให้เบิ้งนำนะครับ อันนี้ข้อหนึ่ง ครั้งที่สองเด้อครั้งที่หนึ่งเอาแค่ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะครับตัวน้อยเนี่ย สูตรแรกก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ เอาหมื่นบวกพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรแรกเฮ็ดให้ไหมก็ได้เป็นสูตรหลักสิบนะครับอันแรกนี่ ห้าบวกหนึ่งบวกสองนะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดนี่เป็นเลขคู่นะครับ ของหลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งที่สองนะครับ สี่ บวกศูนย์บวกห้านะครับ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าเป็นเลขคี่นะครับ สิบเป็นเลขคู่ หน่วยเป็นเลขคี่นะครับออก แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดหลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่ นะครับ อ่ามาเบิ่งงวดที่สองนะครับ หมื่นบวกพันบวกหน่วยล่างนะครับ นี่ก็จะได้สามบวกหนึ่งบวกสี่นะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดกับได้เลขคู่คือเก่านะครับ หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับ เอาเขียนใส่น้ำ สี่บวกเก้าบวก สี่ เท่ากับเจ็ด เจ็ดเป็นเลขคี่นะครับ นี่สี่บวกเก้า บวกสี่นะครับ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดเป็นเลขคี่สิบเป็นเลขคู่นะครับ ออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักสิบใช้หนึ่งบวกหกบวกสี่นะครับ หนึ่งบวกหกบวกสี่ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ สาม เอ้ยบ่แม่นหกถึงไหมเอ้ยแปดนะครับ แปดบวกหก บวกสองนะครับ แปดบวกหก บวกสอง แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก หกเป็นเลขคู่นะครับ ออกสามสี่เจ็ด สองห้าแปดนะครับ หลักสิบเขาได้เลขคี่ หลักหน่วยเขาได้เลขคู่ออกสองห้าแปดถูกต้องนะครับ สิบเขาได้เลขคี่หน่วยเขาได้เลขคู่ ออกสองห้าแปดกระถือนะครับ งวดต่อไปนะครับ สี่ บวกเจ็ด บวกสาม สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่เป็นเลขคู่นะครับ มาเบิ่งหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่ สามบวกสองบวกห้านะครับ สามบวกสองบวกห้า สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบเท่ากับศูนย์เลขคู่นะครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยนะครับ หลักสิบได้เลขคู่คือกัน สิบคู่หน่วยคู่ออกสองแปดหกนะครับแปดเจ็ดสามสองแปดหก ถูกต้องนะครับ งวดต่อไปนะครับ เจ็ดบวกสามบวกสาม เจ็ดนะครับ บวกสาม บวกสาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สามเป็นเลขคี่นะครับ หลักสิบได้เลขคี่ หลักหน่วยห้าบวกศูนย์บวกสาม ห้าบวกศูนย์บวกสาม สามเป็นเลขคู่อืม วันนี้ออกสามเก้าหนึ่งนะครับ หลักหน่วยผิดนะครับ ผิดงวดหนึ่งเด้อหลักหน่วยนะครับ พอเขาได้เลขคู่ แต่มันออกเป็นเลขคี่ออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งนะครับ แต่หลักสิบยังบ่ผิดนะครับ เบิ่งงวดต่อไปนะครับมัน <coughs> สิมาเดินต่อ นะครับ หกบวกเก้า บวกสองนะครับ หกบวกเก้าบวกสอง หกบวกสอง ไอ้หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด กับเจ็ด เจ็ดเป็นเลขคี่นะครับหลักสิบ หลักหน่วยนะครับ เก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งบวก ห้านะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า ห้าเป็นเลขคี่นะครับ หลักสิบคี่หลักหน่วยคี่นะครับ งวดต่อไปออก เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่เป็นเลขคี่หนึ่งหนึ่งเป็นเลขคี่เบิร์ดนะครับหลักสิบหลักหน่วย กลับมาเข่านะครับ ต่อไปนะครับ สี่บวกห้าบวกแปด สี่บวกห้าบวกแปดเท่ากับนะครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปด เป็นสิบเจ็ด เจ็ดเป็นเลขคี่นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวกห้าบวกหกนะครับ โมเมนต์พี่ไหมเอาตรงตัวนี้เจ็ดบวกสอง บวกสี่ นะ เท่าเราลงหน้าลงหลัง <laughs> เจ็ดบวกสอง บวกสี่นะครับอืม เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามเป็นเลขคี่นะครับ หลักสิบคี่ หลักหน่วยคี่นะครับออก นั่นแหละเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดนะครับ เป็นเลขคี่เบิด งวดต่อไปนะครับหลักสิบก็คือเก้าบวกเก้าบวกแปดนะครับ เก้าบวกเก้าบวกแปดเท่ากับอะไรนี่ เก้า สอง สิบแปด เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหก บ่ เป็นยี่สิบหกบ่อ่าได้เลขหกนั่นแหละ เป็นเลขคู่นะครับหลักสิบ เป็นเลขคู่ หลักหน่วยนะครับ เจ็ด บวกห้าบวกหกนะครับ เจ็ดบวกห้าบวกหก เท่ากับเท่าไรนี่ เจ็ด บวกห้าเป็นสิบสองบวก แม่นบ่ เจ็ดบวกห้าบวกหกเอ่อเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองบวกหกเป็น สิบแปดได้เลขคู่ อืม ซึ่ง งวดที่ผ่านมาก็หันนะครับ มันออกศูนย์แปดสาม หลักสิบยังเป็นเลขคู่ แต่หลักหน่วยเป็นเลขคี่นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคี่ หลักอ่าอันนี้เฮา ผิดไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เด้อ เอ่อ หกสามหก เจ็ดสองเจ็ดสองห้าหกสามหกอืมแม่นละ งวดอ่าที่สิฮอดเฮานะครับงวดที่สิถึง หลักสิบสี่บวกสี่บวกเจ็ด สี่บวกสี่บวกเจ็ด เท่ากับเท่าใดนี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ด เป็น สิบห้า ห้าเป็นเลขคี่เด้อหลักสิบนะครับ หลักหน่วยนะครับ สองบวกศูนย์ เดี๋ยวเขียนก่อน ได้สองบวกศูนย์บวกเจ็ดนะครับ สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกเจ็ด เป็นเก้า เก้า เป็นเลขคี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับหลักหน่วยนี่สิเป็นเลขคี่ได้บ่นะครับ หรือว่าเป็นเลขคู่ ก็ลองเอาไปคิดไปคำนวณนะไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ซึ่งหลักหน่วยก็เลขคี่หลักสิบก็เลขคู่มันเป็นไปได้บ่ นะแต่มันก็ผิดอยู่เด้ อ่าสูตรหลักหน่วยเฮานี่ก็ได้ นะครับ ผิดสองผิดสองงวดมั้งผิดสองเทื่อนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าผิดสอง ผิดแล้วมันสิผิดซ้ำอยู่บ่ยังวะก็ให้พี่น้องไปพิจารณานะครับ หลักสิบเป็นเลขคี่หลักหน่วยเป็นเลขคี่ ลองไปบวกเบิ่งนะครับ เพราะมันจะ สิมาบ่นะครับให้พี่น้องไปพิจารณาไปคิดไปคำนวณเบิ่งนะครับ หรือว่าผู้ใดมีตัวเด่นๆนะ ก็ไป ลองจับเบิ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลขคี่ ได้เลขคี่สิบเลขคี่หน่วยเลขคี่เขาก็เอาไปจับกับ แต้มกับอันนั้นเขานะครับซึ่งหลักสิบเขาได้แล้ว นะ หลักสิบสองสูตรนี่มันจะอยู่ในนี่แหละ หลักสิบนะครับถ้าเกิดเขาเอาเลขคี่ไปจับก็จะเป็น เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด สองหนึ่งสองสามไอเอ่อสองหนึ่งสองสาม สองห้าสองเจ็ดสองเก้าห้าหนึ่งห้าสาม ห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้าไปสินะ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้านะเดี๋ยวจะมาจับกันนะครับ พอเขาจับไปเบิดทุกตัวปุ๊บเขาก็เอาแต้มมันมาตัดนะครับ เก้าเท่าไหร่ได้สี่ เก้าห้าเพราะว่าเก้าห้า มันเป็นแต้มแต้มสี่นะครับเก้าห้าเป็นแต้มสี่ เก้าแปดเท่ากับแต้มเจ็ดแต่ว่า คันเขาว่าเป็นเลขคี่ก็คือบ่มีแต้มแปดจังซี่นะก็จังว่ากันนะครับ ให้พี่น้องไปจับ แล้วก็ไปพิจารณานะครับถ้าผู้ใดจับแล้วก็ส่งมาให้เบิ่งน้ำแน่ล่ะ <laughs> นะครับ ถ้าผู้ใดมีเวลาก็ได้ผมบ่ค่อยได้มีเวลาปานใดเนาะ ช่วงหลังๆนี่ก็ได้ ยากหลายอันหลายแนวอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวพี่น้องก็ไปคิดไปคำนวณเบิ่งเด้อแล้วก็ไปจับคุ้งจับคู่กันนะครับ สูตรแต้มก็เฮ็ดให้เราเด้ เดี๋ยวสิมาลงแต้มล่างนะครับ ออ ของคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ